ก็ยังมีอีกนะครับ ยังมีการใช้อาวุธกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ภูมะเขือ คือในนามกองทัพบกเนี่ยต้องถือว่าต้องประณามละเป็นครั้งที่2แล้ว
เล่นละครฉากใหญ่โกหกชาวโลกว่าต้องการที่จะมีความสงบอยากจะหยุดยิงแต่พอเบื้องหลังไม่ว่าจะช่วงเวลาใดก็ตามเริ่มยิงก่อนเสมอเลยค่ะอย่างเช่นในห้วงระยะเวลาที่ตกลงกันแล้วว่าวันนี้ทั้งวันเราจะหยุดยิงเสียงไม่เคยสงบลงเลยค่ะ เมื่อวานนี้ต้องหยุดยิงใช่ไหม
อืม
นี่ไงคุณผู้ชม 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมาเสียงเนี่ยยังยิงกันอยู่เลยค่ะเจ้าหน้าที่ถ่ายภาพเอาไว้มันอาจจะดูมืดๆหน่อยแต่ว่าเสียงเนี่ยสนั่นหวั่นไหวปุปะปุปะปุปะอยู่ตลอดเปิดฉากปะทะทหารไทยที่ช่องอานม้าของพื้นที่อุบลราชธานีด้วยอาวุธปืนแล้วก็ระเบิดขว้างนะคะแต่ว่าไม่ได้ใช้อาวุธหนักทั้งที่เพิ่งจะมีข้อตกลงหยุดยิงกันไป2ตัวแทนกองทัพของ2ประเทศก็เพิ่งจะจับมือคุยกันไม่ใช่หรอ
ใช่ฮะ
โอ้โหแล้วทางกองทัพบกเองเขาก็บอกเลยว่าไม่ต้องนอน
อืม
ตามคาดกัมพูชาละเมิดอีกแล้วอานม้าปะทะภูมะเขือปะทะรอติดตามสถานการณ์ที่บอกว่าภูมะเขือก็ปะทะคือหลังจากนั้นเวลาประมาณ10 นาทีต่อมาคุณผู้ชม 3 ทุ่ม 30 นาทีเปิดฉากยิงที่ช่องอานม้าและไม่รู้ว่ามันใช้หมาเร็ววิ่งไปหรือเปล่านะ
ม้าเร็ว
หมาเร็ว 10 นาทีเนี่ยมีการเปิดฉากยิงอีกจุดหนึ่งในพื้นที่ภูมะเขือของจังหวัดศรีสะเกษค่ะแล้วล่าสุดเที่ยงคืนที่ผ่านมาเที่ยงคืนนี้ย้อนกลับไป6
เออ
ชั่วโมงเนี่ยนะคุณผู้ชมพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะได้ออกมาแถลงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเหตุปะทะที่ภูมะเขือของจังหวัดศรีสะเกษโดยโฆษกกองทัพบกยืนยันว่าช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มกัมพูชาก็ยังคงมีการใช้อาวุธปืนเล็กและระเบิดมือโจมตีใส่ฐานไทยในพื้นที่ภูมะเขือประมาณ10 นาทีแม้ว่าจะไม่ได้มีการใช้อาวุธจำนวนมากเหมือนช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแต่นี่ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมค่ะพร้อมกับประณามว่าการกระทำนี้เป็นการผิดข้อตกลงในการหยุดยิง
ประมาณสัก3 ทุ่มกว่าเนี่ยก็ยังมีอีกนะครับ ยังมีการใช้อาวุธกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ ภูมะเขือ
ครับ
นะครับ ครับผมซึ่งโดยลักษณะเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการใช้อาวุธในแบบหนาแน่นเหมือนในห่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะเมื่อมีการ ใช้อาวุธปืนเล็กเนี่ยนะยิงเข้ามาบริเวณที่ตั้งของฐานฝ่ายไทยนะครับแล้วก็อีกทั้งยังมีการขว้างระเบิดมือมาด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่ามันอยู่ในห่วงเวลา ของการหยุดยิงด้วยนะครับแล้วมันอยู่ในห่วงเวลาที่เราต้องไว้เนื้อเชื่อใจกันคือในนามกองทัพบกเนี่ยต้องถือว่าต้องประณามละเป็นครั้งที่สองแล้วนะสำหรับกรณีของการใช้อาวุธในขณะที่มีข้อตกลง หยุดยิงอยู่นะครับนะ
ข้อตกลงหยุดยิงที่ทางฝ่ายกัมพูชาไม่เคยเคารพเลยค่ะ
ใช่
แม้กระทั่งคำพูดตัวเองยังเคารพเอาไว้ไม่ได้
ขณะที่ในเมื่อกัมพูชาเนี่ยยังไม่ยอมหยุดที่จะยิงข้ามมาฝั่งเรานะครับทหารฝั่งเราก็จำเป็นจะต้องตอบโต้ในสัดส่วนที่เหมาะสมเราไม่เคยทำเกินอยู่แล้วแล้วทุกครั้งที่ตอบโต้ไปก็เป็นไปเพื่อรักษาอธิปไตยแล้วก็พื้นที่ของชาติล่าสุดนั้นในพื้นที่ที่เป็นแนวรบนะครับบริเวณปราสาทตาควายช่องอานม้ามีทหารสละชีพเพื่อชาติเพิ่มเติม4รายด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น ทำให้ยอดของนายทหารที่เสียสละเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองของเรารวมแล้ว15นายด้วยกันครับ ก่อนที่ ในช่วงก่อนที่จะถึงเส้นตายกำหนดหยุดยิงหลังเที่ยงคืน 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเนี่ยบันทึกเอาไว้มันจะเป็นการโจมตีที่หนักหน่วงมากแล้วฝั่งของกัมพูชาก็ยิงโจมตีมายังฝั่งไทยทำให้ทหารไทยเนี่ยจำเป็นต้องตอบโต้ไปนะครับโดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ช่องอานม้าในพื้นที่อำเภอน้ำยืนของจังหวัดอุบลราชธานีการปะทะกันบริเวณปราสาทตาควายส่งผลให้มีนายทหารไทยเสียชีวิต3นายด้วยกันนะครับประกอบด้วยจ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้ายสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่3จ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่8พลทหารธีรยุทธ์กระจ่างทองสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่2กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่2นะครับขณะที่แนวปะทะช่องอานม้ามีกำลังพลเนี่ยเสียชีวิต1นายด้วยกันก็คือ10โทต่อพงษ์พันดวงสังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่16ครับเท่ากับว่าตอนนี้ตั้งแต่การปะทะกัน 24 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคม มีทหารกล้าของเราสละชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย รวมแล้ว 15 นาย ประชาชนอีก 15 รายด้วยกัน รวมผู้เสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ 30 ราย ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพลเรือน หรือฝ่ายของทหารกล้าทั้งหลาย แล้วก็ขอใช้โอกาสนี้ในการกล่าวสดุดี ความกล้าหาญและการเสียสละของนายทหารทุกนายด้วยครับ
ขอบคุณที่ปกปักรักษาอธิปไตยของไทยไว้นะครับ
ใช่ค่ะ